เอาเลยนะเริ่มแล้วหนึ่ง
นอนนอนนอน
ผู้ใดเฮ็ดปวกเห็ดเรียนเลย
สวัสดีครับ
เอาจังหวัดนี้พันสีพัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ถังขยะเลย
มื้อนี้มาพ้อกันครับ
เอาเพิ่นอยากกินก็ไว้เพิ่นกิน
อีสานบ้านนอก
เอายิง
มื้อนี้ก็มีเรือดำน้ำมาให้ลำหนึ่ง
เบย
พรุ่งนี้รอดู อี พี หนึ่งนะครับ
เบย
เด็กตกปลา
อืม อ๋อครับผม อ่าอ่า
เบย อีสานตัวเล็ก
พี่เทนก็ไปตกปลาครับพี่เฟิร์สก็ไปตกปลา
อีสานบ้านนอก
อืม
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
อีสานบ้านนอกของเขานะพรุ่งนี้ครับติดตามชม อืมเดี๋ยวสิพาไป
ว่านแหตกปลาครับพี่น้อง
ครับบ้านแหตกปลา
แต่
อืม
เอาเอาเต้นเอาเต้นเอานอนได้นอนนอนทดสอบทดสอบ
อืม
เอาปล่อยปล่อยพี่เท่นปล่อย ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เมื่อคืนเขาก็ไปเก็บเห็ดตัวกับไปตกปลา
โอ้โอ้คนคน
ครับ เห็ดบวกกันหลายๆพี่น้อง
พลังวงลังพลังวงฉิงปะ
อืม อ่า
โอ้ยมันจะโลก
ชิงชิงชิงปะชิง
สี ลำเลียงคิด
ชิงชิงปะ
ให้เบิ่งเนาะพี่น้องนะว่าสิเอาเห็ดก่อนหรือว่าสิไปเฮ็ดเอาปลาตกปลาเนาะพี่น้องเนาะ
พรุ่งนี้รอดู อี พี หนึ่งนะครับ ว่าจะได้ผลงานมาฝากท่านผู้ชมไหม
อ่ะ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 เว้าเว้าเว้าอีสานเป็นบ่ครับ
รอดูแล้วกันครับ ไม่เป็นครับ
โอ้พูดลาวพูดลาวครับ
เอา บ่เป็นบ่ครับ
พูดลาวครับ
พูดลาวไม่เป็นครับ
โอ้
อันพูดไทยพอกระเทินครับ
อืม
โอ้ยจ้าลูกกู
พูดไทยไม่ค่อยชัดครับ
อ๋อ
เป็นคนฝรั่งเศส
อ๋อโอเคครับโอเค เว้าไทยบ่เป็นครับ
ฝรั่งเศสสั่นกระเบื้อง
เว้าลาวสัตว์
อันนี้อันนี้ก็
โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้เช้า
เป็น มันเป็น
โอเคครับฝากกด ซับตะไคร้กด
ไล่กดแชร์นะครับพี่น้อง
กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อนๆน้องเด้อ
กระทืบไล่น้ำกระทืบ
โอ้ย ครับผมสวัสดีครับ